มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งานเข้าดาราดาวรุ่งโดนขุดประวัติก่อนเข้าวงการเคยเป็นมือที่สามของคนอื่น จางสื่อโถหรือว่าชื่อจริงว่าจางหวันอิง เป็นนักแสดงหน้าใหม่จากค่ายที่เพิ่งจะเปิดตัวเป็นทางการวันที่ แปด ตุลาคมค่ะ แต่มีข่าวลือเกี่ยวกับเธอมาทันทีในวันถัดมาโดยมีข้อมูลที่ระบุว่าเธอเคยเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ของคนอื่นเมื่อสมัยที่ยังไม่เป็นที่รู้จักนะคะ เธอทำงานเป็นอาจารย์สอนวิชาอุดมการณ์และการเมืองในมหาวิทยาลัย และมีนักศึกษาออกมาโพสต์คลิปของเธอลงโซเชียลมีเดีย ทำให้เธอกลายเป็นเน็ตไอดอลค่ะ ล่าสุดมีข่าวจางสื่อโถถูกเปิดเผยว่าเป็นเมียน้อย ทำให้เกิดการถกเถียงกันในหมู่ชาวเน็ตเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นที่ป้าวี่เจิ้ง ซึ่งเป็นผู้พาเธอเข้าวงการต้องออกมาปกป้องโดยกล่าวถึงการโจมตีที่ไม่ยุติธรรมต่อเธอว่าเป็นเรื่องที่เลวร้าย และได้แจ้งตำรวจเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้ชาวเน็ตที่เล่นข่าวนี้รับผิดชอบต่อคำพูดของตนเองในภายหลัง ตอนนี้ต้องติดตามกันต่อไปว่าผลกระทบจากข่าวลือจะเป็นอย่างไรต่ออนาคตของเธอในวงการบันเทิงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ